จบแถวตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะขึ้นในส่วนของนี้เราก็ต้องถัก เป็น โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นี่คือการยึดขึ้นแถวใหม่ แล้วก็หมุนกลับค่ะ แล้วก็ถักควักปกติไปที่ขาถัดมาเลยเนาะ นี่นะคะ ก็ ควักออกมา เป็นสามใช่ไหมคะ เหลือสอง เหลือหนึ่งนะคะ อันนี้ ดูอีกอันหนึ่งนะ ม้วนนะคะ แล้วเราก็ควักไปที่อันนี้ แล้วก็ควักขึ้นมาเป็นสามใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสอง เป็นหนึ่ง อ่ะ ก็ ไปที่อันนี้นะคะ จิ้มเข้าไป ควักเข้าไป ขึ้นมา สาม แล้วก็ สอง แล้วก็ควักให้เหลือหนึ่ง ไหมจะแตกง่ายก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าดึงแล้วเขาจะแตกเราก็ต้องถอย เพราะว่าถ้าเราทำให้ไหมแตกแล้วไหมขาดเนี่ยงานเสียเลยนะคะ งานจะเสียเลย ก็คือต้องระวังนิดนึง อ่า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เอาออกไปก่อน ก็ ม้วนแล้วก็ ควักเข้าไป สาม สอง นะคะ หนึ่ง อ่า ต้อง ถ้าเรายังมือใหม่ก็ต้องคอยระวังนิดนึง ถ้าเรายังไม่ ยังไม่ ยังไม่คุ้นกับมันนะคะ ควักเข้าไปค่ะ สาม สอง หนึ่ง อ่า นะคะ